Of how we first met? Or did you already
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ยูจะมาแนะนำวิธีการทาครีมในแบรนด์ยูทายังไงให้ขาวเหมือนยูทายังไงให้ได้ผล ลองดูกันนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เราจะมีครีมทั้งหมดนะคะหนึ่งนะคะมีน่าโลชั่นค่ะสองนะคะครีมโสมยูไวท์เพิร์ลแล้วก็สามนะคะยูไวท์ครีมค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ หัวเชื้อโสมวิตามินซีตัวนี้ค่ะ
วิธีทาง่ายๆดังนี้ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่านะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันทาก่อนนอนได้เลยค่ะ มาดูกันนะคะว่ายูจะทาแบบไหน อันดับแรกนะคะยูจะหยิบนะคะโสมสูตรหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ยูไวครีมค่ะ อันนี้เป็นคู่หูนะคะคู่หูดูโอคู่หูทราบค่าความดำเลยนะคะ อันนี้คือใช้ไปแล้วนะเหลือแค่นี้เหลือครึ่งกระปุกนะคะคือใช้เองใช้จริงนี่ค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ในปริมาณที่พอดี คือแต่ยูจะติดตัวใหญ่ไงเพราะว่าเมื่อก่อนอะยูตัวใหญ่เลยเลยต้องใช้เยอะนะคะ ให้ทั่วตัว ตัวที่สองคือยูไวครีมค่ะ ขึ้นมาค่ะแบบนี้ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นมีน่าโลชั่นค่ะ หรือจริงๆแล้วใครจะทาก่อนก็ได้นะคะ ทามีน่าโลชั่นหลังอาบน้ำเสร็จแล้วจึงทาตัวนี้ก็ตามก็ได้ค่ะ มาเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ หัวเชื้อโสมวิตามินซีค่ะ สี่ถึงห้าหยดก็พอค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นทำการคนให้เข้ากันค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วจึงนำมาลูบไล้ที่ผิวค่ะ
เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวเองค่ะ อยากขาวออร่าแบบยูขาวเวอร์วังขาวอลังแบบยูต้องผลิตภัณฑ์แบรนด์ยูเท่านั้นนะคะ
Did you already forget?